Investment Consult หรือที่เรารู้จักกันชื่อย่อนะคะว่า IC นะ ชื่อภาษาไทยก็จะเป็นผู้แนะนำการลงทุนนะคะด้านหลักทรัพย์ หรือว่าผู้ติดต่อผู้ลงทุนนะคะ ซึ่งจะมีหน้าที่นะคะในการให้ข้อมูลการลงทุนและคำแนะนำการลงทุนที่มีคุณภาพ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะให้กับผู้ลงทุน โดยนะ IC เนี่ยจะต้องมีสังกัดนะไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงิน บริษัทหลักทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน ธนาคารพาณิชย์นะคะหรือบริษัทประกันก็ตามนะคะเพราะฉะนั้น IC นะคะถ้าเกิดไปทำงานอยู่ในบริษัทหลักทรัพย์ส่วนใหญ่เราจะได้ยินว่าเขาเรียกว่า Marketing นั่นเองนะซึ่งบทบาทนะคะของ IC ก็จะมี หนึ่ง ให้คำแนะนำนะคะเพื่อการซื้อขายหรือลงทุนในหลักทรัพย์ ในตลาดทุนนะโดยนะคะจะต้องเสนอนะคะสินค้าตลาดทุนได้ตามประเภทที่ตนเองมีความรู้ความเชี่ยวชาญนะได้รับใบอนุญาตนั่นเองเพราะฉะนั้นก็จะมีแยกนะคะเช่น มีความเชี่ยวชาญด้านตราสารทุนนะคะหรือหุ้นตราสารหนี้กองทุนรวม รวมไปจนถึงนะสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะคะ นอกจากนี้นะคะผู้แนะนำการลงทุนต้องอธิบายนะมีหน้าที่ต้องอธิบายให้คำแนะนำนะคะเบื้องต้น เกี่ยวกับแนวทางนะคะการจัดสรรสินทรัพย์นะคะการลงทุนนะ Basic Asset Allocation นะคะเพื่อให้ผู้ลงทุนเนี่ยเข้าใจนะ ความสำคัญในการจัดสรรและกำหนดสัดส่วนการลงทุน หรือการทำธุรกรรมนะตามที่เหมาะสมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย IC เนี่ยไม่สามารถนะคะ วางแผนหรือวิเคราะห์ได้นะคะ IC ทำไม่ได้นะวางแผนหรือวิเคราะห์เนี่ยไม่ได้ แนะนำได้ตาม Basic Asset Allocation เท่านั้นนะคะ การที่จะประสบความสำเร็จในวิชาชีพนะการเป็นผู้แนะนำการลงทุนด้านหลักทรัพย์นะคะ หัวใจหลักเลยนะคะก็คือต้องตั้งมั่นนะคะ อยู่บนหลักการและจริยธรรมที่ดีนะคะ ก็คือจะต้องอยู่นะคะในจรรยาบรรณนะคะ ต้อง ยึดความถูกต้องนะ มีความซื่อสัตย์แล้วก็คำนึงถึงผลประโยชน์ของลูกค้ามาก่อน นะคะคำนึงถึงผลประโยชน์ของลูกค้ามาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นปัจจัยหนึ่งนะคะที่จะทำให้ลูกค้าเชื่อมั่น แล้วก็มาใช้บริการกับเรานั่นก็คือ ใบประกอบวิชาชีพนะคะ หลายคนอาจจะบอกว่าสอบก็ยากแล้ว แต่พี่จะบอกว่าสอบได้แล้วรักษานะคะ ยากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นต้องพัฒนาตนเองอยู่อย่างต่อเนื่องนะอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดเงินตลาดทุนนะคะ ศึกษาหาความรู้อยู่อย่างสม่ำเสมอ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง เราเป็นผู้แนะนำการลงทุนด้านหลักทรัพย์จำเป็นนะคะ ที่จะต้อง ใส่ใจและระมัดระวังเป็นพิเศษ ขอให้ทุกคนโชคดีในวิชาชีพนี้ค่ะ